ค่อยๆหาไปเรื่อยๆนะฮะ ตัวนี้น่าจะเป็นหลุมนะฮะดูฮะ ปึ๊บ อ่าอ่าเนี่ยเห็นไหมครับเป็นหลุมจริงๆด้วยครับเนี่ยโอ้กินเลยครับนี่ฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เจอกับเหนือเมฆฟิชชิ่ง Channel เช่นเคยนะครับก็วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆนะครับมานำเสนอเพื่อนๆนะครับก็คือเทคนิคในการหยอดหลุมปลานิลนะครับด้วยคันระยะเมตรแปดนะครับ ตกเลาะริมฝั่งนะครับก็ในระยะเมตรแปดนะเพื่อหาหลุมปลานิลนะครับ ครับผมก่อนอื่นต้องมาอธิบายก่อนนะครับว่าทำไมถึงหยอดหลุมนะครับก็ส่วนตัวผมนะเวลาผมไปบ่อเหมาหรือบ่อแข่งนะครับ ถ้าเป็นบ่อเหมาเนี่ยก็คือถ้าปลามันเราตกระยะไหนมันก็ไม่กินนะครับสองเจ็ดก็ไม่กินสามหกก็ไม่กินสี่ห้าห้าสี่ไม่กินอย่างเงี้ย ผมจะแก้เกมด้วยการเดินหย่อนหลุมนะครับก็เดินหย่อนหลุมรอบบ่อนะครับตรงไหนว่างไม่มีคนตกเราก็เดินหย่อนหลุม โอกาสที่จะได้ตัวปลาเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับในกรณีที่ปลามันช็อตนะครับทั้งบ่อมันไม่กินนะก็จะเดินหาหลุมนะครับเพื่อเป็นการแก้เกมนะครับแล้วก็เป็นการฆ่าเวลาด้วยนะครับส่วนถ้าจะเป็นบ่อแข็งเนี่ย บ่อแข็งเนี่ยผมก็จะหาหลุมทิ้งไว้ตั้งแต่ชั่วโมงที่สองหรือชั่วโมงที่สามเนี่ยฮะหาหลุมทิ้งไว้เพื่อ ปลาหลุมส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวใหญ่นะครับโอกาสที่เราจะได้รางวัลปลาใหญ่ในแมตช์นั้นๆเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับเราก็ ระยะการหยอดของเราเนี่ยก็จะอยู่ในระยะสามเมตรนะครับในล็อกของเรานะเราก็สามารถทำอะไรก็ได้ในล็อกของเรานะผมก็จะหาหาหลุมก่อนถ้าล็อกเรามีหลุมก็โชคดีไปแต่ถ้าไม่มีหลุมก็ก็ถือว่าไม่ต้องหยอดนะครับแต่ถ้าเรามีหลุมเนี่ยเราสามารถเลี้ยงปลาไว้นะครับโดยการหยอดอาหารในบนไปเรื่อยๆครับให้ปลามันเข้าเข้าในหลุมนะพอเข้าในหลุมปุ๊บเนี่ยชั่วโมงสุดท้ายนะครับเราค่อยตก อ่าเป็นการแก้เกมนะครับเพื่อหาปลาใหญ่ในในรางวัลปลาใหญ่ของแมตช์นั้นๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอธิบาย คร่าวๆนะครับว่าทำไมต้องต้องหยอดหลุมนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดสายหน้าที่ผมใช้หยอดหลุมในวันนี้นะครับ ครับผมขั้นตอนการขึ้นสายหน้านะก็สายจากปลายคันนะครับมาเจอ stop line ตัวบนหนึ่งตัวนะครับที่เสียบทุ่นแล้วก็ตัวทุ่นตัวทุ่นนี้เป็นทุ่นไร้สารที่ผมทำเองนะวิธีการทำเนี่ยผมได้เอาลงไว้ในคลิปที่
เจ็ดสิบเก้า
นะครับที่ไปตก ไร้สารทุ่นไหลนะเพื่อนๆก็เข้าไปดูได้นะครับ stop line ตัวล่างหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มาชุดตะขอนะ อ่า ชุดตะขอก็เนี่ยฮะใส่ stop line ไว้หนึ่งตัวนะครับเพื่อการฟันปลานิลนะครับครับผมชุดใส่หน้าก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาตกจริงกันเลยนะครับมาดูว่าผมมีวิธีหาหลุมปลานิลอย่างไรนะครับก็ส่วนอาหารที่จะใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็น fish hook นะครับ ฟิชฮุกซองสีส้มนะครับของเชียงรายฟิชชิ่งนะ วันนี้ผมจะผสมเป็นนวดนิ่มนะครับ นะฮะ นวดนิ่มเลยนะครับนวดนิ่มแบบนี้นะครับในการหาหยอดหลุมนะผมจะใช้นวดนิ่มนะครับ แต่ถ้าเป็นบ่อเหมาเนี่ย เพื่อนๆสามารถใช้ไส้เดือนหรือว่ากุ้ง ในการหยอดหลุมได้นะครับแต่ว่าเพื่อนๆชุดใส่หน้าเพื่อนๆต้องเป็นชุดที่มีตะกั่วนะใช้ตะกั่วเป็นตัวรั้งนะครับแต่ตัวเนี้ยที่ผมใช้เป็นไร้สารเนี่ยก็คือผมจะใช้อาหารเป็นตัวดึงตัวทุ่นนะครับอ่ามันจะมีสองแบบนะถ้าใช้เหยื่อสดเนี่ยต้องมีตัวตะกั่วเป็นตัวดึงตัวทุ่นนะครับก็ตัวนี้ผมตั้งเป็นไร้สารนะผมจะใช้อาหารเป็นตัวดึงตัวทุ่นนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูวิธีการตั้งทุ่นแล้วก็วิธีการหาหลุมกันนะครับวิธีการหาระดับน้ำนะครับก็ ใส่ตัวอาหารนะครับแล้วก็รูด stopper ขึ้นนะครับ ก็เราจะให้ตัวทุ่นมันลอยขึ้นสูงหน่อยนะครับ อย่างเช่นลอยไว้สักสี่หรือห้าข้อสีก็ได้ครับถ้าเวลาเราค่อยๆลากนะฮะถ้ามันมีหลุมเนี่ยตัวทุ่นมันจะจะจมลงเองนะครับจะเป็นสองข้อสีหนึ่งข้อสีนะฮะก็ประมาณนี้นะครับก็โยนเหยื่อไปตรงจุดที่เราคิดว่าน่าจะมีหลุมนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีหลุมนะครับ แล้วดูว่าตัวทุ่นมันตั้งกี่ข้อสีนะ อ่า ตัวนี้ตัวทุ่น ตัวทุ่นตั้งสี่ข้อสีนะครับก็เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ อ่านี่นะฮะตัวทุ่นตั้งขึ้นประมาณสามข้อสีถึงสี่ข้อสีฮะแล้วก็ ทำการหาหลุมนะฮะโดยการค่อยๆยกนะครับแล้วก็ลากไปด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาก็ได้นะครับเอาที่ถนัดว่านะ เนี่ยค่อยๆลากนะครับ ค่อยๆลากนะ จึ๊บอ่าตัวนี้น่าจะเป็นหลุมนะครับ เห็นไหมครับอ่าเนี่ยฮะทุ่นเหลือ ข้อเดียวนะครับ เนี่ยทุ่นเหลือประมาณข้อเดียวนี่ประมาณนี้ครับน่าจะเป็นหลุมนะครับ เราสันนิษฐานได้เลยนะครับว่าน่าจะเป็นหลุมนะครับนะเห็นไหมครับเป็นหลุมจริงๆด้วยครับปลาขึ้นตอกแล้วครับ เนี่ยรอคาบรอคาบครับคาบอย่างนี้วัดครับนี่ครับมีตัวครับ เห็นไหมครับ ปลาหลุมครับ เห็นไหมครับปลาหลุมครับ มีตัวแน่นอนครับการตกแบบนี้นะครับ ก็ เราก็จะหยอดลงไปจุดที่เราคิดว่าน่าจะมีหลุมนะครับ อ่า คิดว่าน่าจะมีหลุมนะครับก็ปล่อยทุ่นจมไปนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ อ่านี่นะตัวนี้ตัวทุ่นโผล่ขึ้นมาสี่ข้อสีนะฮะก็ทำการค่อยๆยกนะครับค่อยๆยกลากไป ด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับเอาที่ถนัดนะ ค่อยๆยกนะครับถ้ามันมีหลุมเนี่ยตัวทุ่นมันก็จะจมลงอ่าตัวนี้น่าจะเป็นหลุมนะครับดูฮะ จากสี่ข้อสีอ่าเหลือสองข้อสีครับเนี่ยมีหลุมจริงๆครับดูไหมฮะ ปลากินเลยนะครับ ดูนะฮะ กินเลยเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะตกแล้วฮะตกแล้วฮะคาบทุ่นละ อืมวัดครับนี่ฮะ นี่ฮะนี่ฮะมีหลุมจริงๆครับ เห็นนะฮะ เป็นเทคนิคนะครับเป็นเทคนิคในการหา หาปลานะฮะ เลาะริมฝั่งนะ นี่เห็นไหมครับคาบเต็มปากนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่านี่นะครับวิธีการหาระดับน้ำนะครับก็คือใส่อาหารนะครับเพื่อเป็นตัวดึงดึงตัวทุ่นนะแล้วก็ ดึง stop line ขึ้นนะครับ แล้วก็โยนไปตรงจุดที่เราคิดว่าน่าจะมีหลุมนะก็ถ้าเป็นบ่อแข่งเราก็โยนไปตรงหน้าเรานะครับ ก็มีระยะหาแค่สามเมตรนะครับแล้วแต่ที่บ่อเขาให้ระยะระยะการตกของเรานะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่พออย่างนี้นะฮะระดับน้ำมันจะเป็นประมาณสี่ข้อสีนะเราก็ยกเพื่อหาหลุมครับ ถ้ามันมีหลุมเนี่ยตัวทุ่นมันจะจมลงอาจจะเป็นสองข้อสีหรือหนึ่งข้อสีนะครับเนี่ยฮะก็ ค่อยๆยกครับค่อยๆหาไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ย เนี่ยโอ้ตัวนี้น่าจะเป็นหลุมนะดูฮะ จุ๊บ อ่าอ่าเนี่ยเห็นไหมครับเป็นหลุมจริงๆด้วยครับเนี่ยโอ้กินเลยครับนี่ฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ โอ้โหหลุดครับปลาหลุมอ่ะส่วนใหญ่มันจะไม่อยู่ตัวเดียวนะครับมันจะอยู่อ่าถ้าตัวหนึ่งออกอีกตัวหนึ่งมันก็จะเข้านะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองหาดูนะครับ เนี่ยฮะค่อยๆเจิกนะครับค่อยๆเจิกหา อ่ามีมีมีหลุมนะมีหลุม เป็นหลุมครับเป็นหลุม นี่ครับ นี่ฮะปลาหลุมครับ ครับผมก็เดี๋ยวมา สรุปอาการทุ่นกันนะครับก็ การตกหยอดหลุมนะเราก็ค่อยๆเจิกนะครับเจิกด้านซ้ายหรือว่าเจิกด้านขวาก็ได้นะครับตามที่ถนัดนะเอาไปทีละนิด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 นะครับค่อยๆเจิกสมมติตัวทุ่นเราระดับน้ำมันตั้งไว้ที่สี่ข้อสีนะถ้ามันมีหลุมปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ใช่สี่ข้อสีแน่นอนครับมันจะจมลงไปอาจจะเป็นสองข้อสีหรือหนึ่งข้อสี อ่าอย่างนี้นะครับคือการหาหลุมนะ เราก็ค่อยๆขยับพอเราได้หลุมปุ๊บเนี่ยเราก็ขยับให้นิดขยับไปทางข้างหน้าขยับไปข้างหลังเพื่อหากลางหลุมนะครับ ถ้าเป็นกลางหลุมจริงๆเนี่ยมันจะจมลงพอมันจมจมลงเยอะเนี่ยเราก็เอาเหยื่อขึ้นมาแล้วก็ลูด stop line ขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้มันลอยขึ้นมาสักข้อสีหนึ่งนะครับเวลาปลากินเนี่ยมันจะค่อยๆคาบเหยื่อออกนะครับ ถ้ามันคาบเหยื่อออกจากหลุมเนี่ยตัวทุ่นเรามันจะค่อยๆยกอ่าแต่ถ้ามันลากเร็วๆเนี่ยมันก็คือจมวุบอย่างเงี้ยวัดนะครับ รับรองเต็มปากแน่นอนนะครับในกรณีที่ใช้อาหารนะกรณีที่เป็นบ่อแข่งนะครับเราควรจะให้มันกินแบบเต็มปากนะครับก็คืออาการของมันก็คืออาจจะเป็นการยกเหยื่อนะครับ ค่อยๆยกเหยื่อคือมันจะคาบเหยื่อออกจากหลุมมันนะฮะคือแสงสิ่งแปลกปลอมนะที่อยู่ในหลุมมันนะมันจะคาบออกนิสัยของปลานิลนะครับพอมันคาบออกปุ๊บเนี่ยตัวทุ่นมันจะค่อยๆเดินค่อยๆเดินนะครับ ค่อยๆเดินอาจจะเป็นยกด้วยเดินแล้วก็ยกเดินแล้วก็ยกอย่างเงี้ยวัดมีตัวชัวร์ในปากแน่นอนนะครับเพราะว่าปลาเนี่ยมันจะใช้ปากในการคาบเหยื่อออกนะครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือทุ่นค่อยๆจมถ้ามันจมหายแบบนานๆนะครับวัด เต็มปากแน่นอนนะครับนี่คือ วิธีการหยอดหลุมนะครับในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับ ครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะคงเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆนักตกปลานะครับหน้าใหม่ๆไม่มากก็น้อยนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับวิธีการหยอดหาหลุมปลานิลนะครับ ก็เป็นการ ฆ่าเวลาอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาที่ปลามันไม่กิน จุดที่เราตกจริงนะครับก็มาหาหลุมหยอดเล่นๆนะฮะก็ มีตัวแน่นอนนะครับหลุมนะเพราะว่าปลานิลส่วนใหญ่เนี่ยต้องขุดหลุมนะครับทำหลุมเพื่อเอาไว้นอนแล้วก็เอาไว้ วางไข่อะไรประมาณนี้นะครับก็เวลาจับคู่ปลานิลมันจะทำหลุมนะครับก็ใช้ในการตกจริงได้นะครับผมใช้อย่างนี้มาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นบ่อแข่งหรือว่าบ่อเหมานะก็ใช้อย่างนี้ ได้จริงนะครับตกได้จริงนะเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับส่วนวิธีการตั้งทุ่นก็ ผมได้บอกไว้ข้างต้นแล้วนะครับวันนี้ผมใช้เป็นแบบไร้สารนะใช้ตัวอาหารเป็นตัวดึงตัวทุ่นนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆจะใช้เป็นเหยื่อสดเนี่ยให้ให้ตกให้ใช้เป็นตะกั่วนะครับในการดึงตัวทุ่นนะแล้วก็ jerk ลักษณะการ jerk ก็เหมือนกันนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆฟิชชิ่ง Channel ด้วยนะครับแล้วก็ผมยังมีเพจนะครับ Facebook ของ เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับเพื่อนๆก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ